สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของการสัมผัสในบทกลอนนะคะ การสัมผัสในบทกลอนเนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะคะ เราจะพบได้ก็คือมีการสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะนะคะ ลักษณะของการสัมผัสสระก็คือการใช้สระเสียงเดียวกันนะคะ คำสองคำหรือหลายๆคำเนี่ยใช้สระนะคะ เสียงเดียวกันเนาะ และถ้ามีตัวสะกดเนี่ยก็จะใช้ตัวสะกดมาตราเดียวกันนั่นเองนะคะ หรือตัวสะกดเสียงเดียวกันนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ คำว่าตาและหรรษา ตัวสีฟ้านะคะ คำที่ใช้นะคะ สระเดียวกันก็คือคำว่าตาและคำว่าสานั่นเองนะคะ ก็คือสระอาและสะกดแม่กอกานะคะ ต่อไปคำว่าหิมาลัยกับคำว่าพอใจนะคะ ก็คือที่ออกเสียงคล้ายกันเหมือนกันก็คือคำว่าไลและคำว่าใจนั่นเองค่ะ ต่อไปสัมผัสพยัญชนะนะคะ สัมผัสพยัญชนะก็คือคำนะคะที่ใช้พยัญชนะเสียงเดียวกันนั่นเองนะคะ ลักษณะเป็นยังไงเนาะ สัมผัสพยัญชนะเนี่ยก็คือการใช้พยัญชนะนะคะเสียงเดียวกัน จะพบได้ก็คืออยู่ในวรรคเดียวกันนะคะ สัมผัสพยัญชนะนะคะ อย่างเช่น ลางลิง ลิงลอดเลี้ยวลางลิง แลลูกลิงลงชิงลูกไม้ นั่นก็คือการสัมผัสด้วยลอลิงนั่นเองทั้งวรรคเลยนะคะ เป็นการเล่นคำลอลิงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การสัมผัสทั้งสระและพยัญชนะนี้นะคะ จะไปพบได้ที่ไหนบ้างนะคะหนึ่งเลยสัมผัสนอกหรือการสัมผัสบังคับนะคะ จะใช้สัมผัสสระนะคะ ในการเชื่อมสัมผัสเนาะ ในบทพอใจให้สุขนะคะ ลักษณะของเขาคือกลอน 8 ซึ่งการเชื่อมสัมผัสก็คือในลักษณะของจุดสีแดงนะคะ คือลักษณะของการสัมผัสนอกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อมีสองบทก็จะต้องมีการสัมผัสระหว่างบทนะคะ การสัมผัสนอกหรือสัมผัสระหว่างวรรค หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัมผัสบังคับนะคะ และสัมผัสระหว่างบทจะใช้ลักษณะการสัมผัสคือสัมผัสสระนะคะ มีสระเสียงเดียวกัน และมีตัวสะกดเสียงเดียวกัน ถ้าหากมีตัวสะกดนะคะ ยกตัวอย่างถึงเกร็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงเกล้ามวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย สัมผัสระหว่างวรรคสัมผัสบังคับอยู่ตรงไหนนะคะคำว่าเก่า และคำว่าเกล้านะคะคำว่าสากับคำว่าตานะคะและคำว่าตากับคำว่าหน้านั่นเองนะคะ สังเกตว่าสิ่งที่ครูพูดออกมานั้นจะใช้สระเสียงเดียวกันนะคะคำว่าเก่ากับคำว่าเกล้าใช้สระเอา สากับตาใช้สระอานะคะ ตากับหน้าก็ใช้สระอาเหมือนกันนะคะ และตรงกับฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพหรือกลอน8นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ไม่มีการสัมผัสระหว่างบทนะคะ เพราะว่ามีเพียงบทเดียวนะคะ ต่อไปสัมผัสในนะคะ จะพบการสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะทั้งสองรูปแบบในวรรคเดียวกันได้เลยนะคะ การสัมผัสในก็คือการเชื่อมสัมผัสภายในวรรคนั่นเองค่ะ สามารถดูได้ในจุดสีเขียวนะคะ จุดสีเขียวคือตำแหน่งของสัมผัสในนะคะ จะสังเกตได้ว่าไม่มีรูปแบบตายตัว เพราะเป็นการสัมผัสไม่บังคับนั่นเองค่ะ ซึ่งการสัมผัสบังคับคือจุดสีแดงนะคะ และจุดสีเหลืองนั่นเองนะคะ การสัมผัสในคือการใช้สัมผัสสระนะคะสระก็คือใช้สระเดียวกัน หรือถ้ามีตัวสะกดก็ใช้ตัวสะกดเสียงเดียวกันนะคะ และสามารถเป็นสัมผัสพยัญชนะได้ก็คือใช้พยัญชนะเสียงเดียวกันนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ถึงเกล็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ก็คือบทเมื่อสักครู่นี้นะคะ บทเดียวกัน แต่การสัมผัสในนะคะมีหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะ ถึงเกล็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ใช้สระและตัวสะกดเสียงเดียวกัน คือคำว่าย่านและคำว่าบ้านใช้สระอาและแม่กลเหมือนกันนะคะคำว่ามอนกับคำว่าก่อนก็ใช้สระอและแม่กลเหมือนกันนะคะ ต่อไปผู้หญิงเกล้ามวยงามตามภาษาก็คือสระอาแม่กลมนะคะ คือคำว่างามกับคำว่าตามนั่นเอง ภาษาก็คือสระอานะคะ ใช้สระอาทั้งคู่นะคะสองพยางค์นี้เป็นคำเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนี้มอนถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ก็คือมอนกับถอนสระอแม่กลนะคะ จุกกับตุ๊กก็สระอุแม่กกนั่นเองนะคะ ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทยนะคะ บทนี้มีไหมคะวรรคนี้มีไหมคะ ถ้าไม่มีก็ถือว่าไม่ผิดนะคะ เพราะว่าการสัมผัสในถือว่าเป็นการสัมผัสไม่บังคับนะคะ เพียงแค่เพิ่มความไพเราะให้กับบทประพันธ์นั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครนะคะ มาที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีการแข่งสัมผัสนะคะ แต่ว่าเด็กๆที่เรียนออนไลน์เนาะไม่เป็นไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะคะมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ